ตรงข้างหลังผมนี้นะฮะก็คือ MB-01 แล้วก็ชุดโหลดปูน LDM นะครับผมผิดสเปคตรงที่เสี่ยโอมบอกว่าถังตรงนี้นะครับต้องการความจุที่ 4 คิวครับ 4 คิวความหมายนั่นก็คือปกติแผนของผมจะอยู่ที่ 3 คิวอยู่แล้วนะครับ 6,500 กิโลกรัมนะครับความจุแต่ตอนนี้ต้องการที่ 8,500 กิโลนะครับ ต้นก่อนนะครับอย่างที่บอกนะฮะชุด MB-01 แล้วก็ชุดโหลดปูน LDM จะประกอบไปด้วยถัง MB-01 ตัวมาตรฐานนะครับผม ความจุ 6,500 กิโลนะครับ โครงสร้างมาตรฐานของผมจะเป็นเหล็ก HB นะครับผมพร้อมกับเดินระบบน้ำให้ด้วยนั่นเองนะฮะชุดโหลดปูน3ส่วนนะครับส่วนที่เป็นถังใส่ปูนนะครับผมฝาครอบกันฟุ้งนะครับนี่1ส่วนส่วนที่2จะเป็นสแตนยืนนะครับนี่ครับขนาด 1.5 คูณ 1 เมตรนะครับผมให้คนยืนได้มีบันไดแล้วก็สามารถที่จะวางพาเลทได้นะครับผมส่วนที่3นะครับของชุดโหลดปูนก็จะมีสกรูปูนนั่นเองนะครับผมพร้อมกับมอเตอร์ 7.5 kW ครับผมสกรูปูนนี่ก็มาตรฐานผมจะเป็น6นิ้ว8เมตรนะครับผม นี่แหละครับก็คือชุด MB-01 แล้วก็ชุดโหลดปูน LDM ครับ แต่ขณะเดียวกันผมก็แถมปั๊มน้ำให้ด้วยนะครับผมตัวนี้ ท่อน้ำ 1.5 นิ้วนะครับผมหรือว่านิ้วครึ่งนั่นเองนะครับผมสามารถที่จะเดินท่อน้ำตามร่องของตัวโครงสร้างได้เลยนะฮะมันจะเก็บได้เรียบร้อยนะครับ ขึ้นไปข้างบนได้เลยนะฮะ โอเค ในส่วนของตู้ control นะครับผมจะเป็นตู้แบบ3 แม็กนะ ตู้แบบ3 แม็กนะครับผมแล้วก็มีชุด overload ด้วยนะครับแล้วก็มีตัว จอแสดงผลที่เป็น จอรีโมทระยะไกลนะครับผมขนาด4นิ้วนะครับตัวเลขสีแดง LED ในแต่ละหลักวาง LED 2 แถวด้วยนะครับไม่ใช่แค่แถวเดียวนะในแต่ละหลักนะครับ และธุรกิจเดิมของลูกค้าก็เป็นรายผลิตบล็อกอยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนที่ว่าจะต้องแก้ไขหรือว่า ต้องเพิ่มสเปคหน่อยนึงนะครับผมก็คือผมมาส่งมอบเนี่ยเป็นชุดมาตรฐานเลยนะแต่ลูกค้าต้องการ oversize กว่านี้ก็คือเรื่องของถังครับ เดี๋ยวมาดูกันนี่ฮะเห็นแผ่นเหล็กไหมเนี่ยนะครับแผ่นเหล็กอยู่ตรงนี้ครับเราจะทำการเสริมให้ถังมีความจุ นะครับเราทำการเสริมปีกถังให้เสี่ยโอมนะฮะ50 สาว30ประมาณนั้นนะ50 30นะครับเพื่อให้ได้ความจุที่4คิวนั่นเองครับ และตอนนี้ก็คือทำการ upsize นะครับผมหรือว่าเพิ่มขนาดของถัง หรือว่าเพิ่มความจุของตัวถัง MB-01 จากตัวชุดมาตรฐาน 3 คิว มาเป็น 4 คิว นั่นเองนะครับ ที่ว่าผิดสเปคก็คือ ลูกค้าต้องการความจุเพิ่มขึ้นนะครับ ต้องการประมาณว่าถ้ารถ 4 คิว ก็อัดทีเดียวเลยนั่นเองนะ <laughs> เอาง่ายๆเนาะเราจะได้ความเร็วนั่นเอง อันนี้เราก็สามารถที่จะ มาดัดแปลงนะครับ ผมนั่นแหละครับ ก็ซื้อเหล็กแถวนี้แหละฮะ มาเสริมแต่งให้ดัดแปลงให้ลูกค้าได้นั่นเองนะครับ ส่วนระบบเนี่ยเดินเรียบร้อยแล้วนะตั้งแต่วันติดตั้งและก่อนสงกรานต์นะครับ งาน test run คลิป test run เดี๋ยวเราเอามาฝากกันครับผมกับผมนิรันดร์ TMC และช่าง ทีมช่าง TMC ที่นี่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับผม